ค่ะทิ้งท้ายช่วงนี้กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดเสวนาชำระประวัติศาสตร์ และเผยแพร่ข้อมูลถูกต้องของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน นายบุญลือธรรมธารานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อ เล่าเรื่องเมืองเก่าแม่ฮ่องสอน เพื่อชำระประวัติศาสตร์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเผยแพร่ข้อมูลถูกต้อง สร้างความเข้าใจและความตระหนักเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน สร้างความสามัคคีและความร่วมมือในชุมชนผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
โดยการจัดเวทีเสวนาครั้งนี้มีวิทยากรร่วมเสวนาชำระประวัติศาสตร์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบด้วยนายประเสริฐประดิษฐ์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายธนไทยคำกลางผู้ทรงคุณวุฒินายทรงศักดิ์ปัญญาครูวิทยาฐานะครูชำนาญการวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนและผู้ช่วยศาสตราจารย์นุชพางชุมดีอาจารย์ประจำสาขาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรผ่านระบบ Zoom Meeting นั่นเองครับ ก็เป็นกิจกรรมที่จะทำให้คนแม่ฮ่องสอนนะฮะได้ชำระประวัติศาสตร์นะแล้วก็เขียนขึ้นมาด้วยกันจะได้รับรู้ร่วมกันไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ